คุณกำลังแต่งบ้านที่เข้าข่าย สาม แบบนี้อยู่หรือเปล่าครับ หนึ่งเลยนะครับ บ้านที่มีช่องแสงน้อย อับมืด ลมไหลเวียนไม่ดี สอง บ้านที่มี Furniture อัดแน่นจนไม่มีทางเดินนะครับ สาม บ้านที่ใช้วัสดุคุณภาพต่ำ บ้านแบบนี้ทำร้ายร่างกายคุณแบบไม่รู้ตัวเลยครับ บ้านที่มีช่องแสงน้อย มืด อับ แล้วก็การไหลเวียนของลมไม่ดีนะฮะทำให้เชื้อโรควนเวียนอยู่ในบ้านทุกวัน ซึ่งวิธีแก้ไขนะครับก็คือการเจาะช่องแสงให้แสงเข้ามาในภายในบ้านได้ หรือถ้าเป็นห้องซ้อนห้องนะครับไม่สามารถเจาะให้แสงธรรมชาติเข้ามาได้เนี่ยลองเปลี่ยนผนังทึบให้เป็นผนังกระจกที่ให้แสงสามารถผ่านเข้ามาได้ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมทำระบบระบายอากาศทำให้อากาศภายในห้องเนี่ยหมุนเวียนได้ดีตลอดเวลา ส่วนบ้านที่วาง Furniture อัดแน่นจนทำให้มีพื้นที่ในการเดินน้อยลงนะครับส่งผลทำให้การเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันลดลงนะครับวิธีแก้ไขนะครับก็คือจัดวาง Furniture ให้มีทางเดินไม่น้อยกว่า เก้าสิบ เซนติเมตรนะครับและการออกแบบ built-in อย่างชาญฉลาดเพื่อลดของล้นบ้านได้ และสิ่งสำคัญนะครับก็คือการใช้ของคุณภาพต่ำนะครับรู้หรือไม่ครับว่าวัสดุราคาถูกที่คุณใช้นะครับถึงแม้จะดูดี แต่เขากำลังปล่อยสารพิษที่กำลังทำลายปอดคุณอย่างไม่รู้ตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นไม้อัดหรือ เอ็ม ดี เอฟ ราคาถูกนะครับสีทาบ้านหรือกาวคุณภาพต่ำจะมีสารระเหย วี โอ ซี นะครับแล้วก็สารก่อมะเร็งอย่างฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งจะค่อยๆปล่อยระเหยออกมาเป็นไอหรือเป็นก๊าซออกมาในอากาศนะครับซึ่งวิธีแก้นะครับก็เลือกใช้ไม้ที่มีมาตรฐานปลอดสารพิษอย่าง อี ศูนย์ หรือ อี หนึ่ง นะครับ และการเลือกใช้สีทาบ้านหรือสีสำหรับพ่นบน Furniture แบบ low วี โอ ซี นะครับ หรือ no วี โอ ซี ก็จะช่วยได้มากเลยทีเดียวนะครับ หรือเราอาจจะปลูกต้นไม้ที่ฟอกอากาศภายในบ้านก็ได้ด้วยนะครับ สีเขียวยังช่วยทำให้เราลดความเครียด ผ่อนคลาย และเพิ่มสมาธิให้กับผู้อยู่อาศัยด้วยครับ บ้านที่ดีไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องออกแบบมาเพื่อเติมเต็มให้ชีวิตดีขึ้นทุกวัน